สวัสดีค่ะ
ผมเด็กชายบริธรคำงาม มสามทับแปด เลขสิบเอ็ดครับ
เด็กชายพชรดล รอดสาย เลขที่ ยี่สิบสี่ มสามทับแปด
เด็กหญิง Nichanan Wanlang เลขที่ สิบห้ามสามทับแปดค่ะ
เด็กหญิงพิชภา วันทา เลขที่ ยี่สิบหก มสามทับแปด
เด็กหญิงสุจิตา พุทธทา เลขที่ สี่สิบเอ็ด มสามทับแปดค่ะ
เด็กหญิงสุพิชา กุมุติบาล เลขที่ สี่สิบสอง มสามทับแปดค่ะ
รังสีเอ็กซ์มีความสามารถในการทะลุทะลวงสูง ซึ่งสามารถทะลุทะลวงเนื้อเยื่อที่มีความหนาแน่นน้อย ได้ดีกว่าเนื้อเยื่อที่มีความหนาแน่นมาก รังสีเอ็กซ์จึงนำมาใช้ในการวินิจฉัยทางการแพทย์จากภาพรังสี การตรวจหามะเร็งปอด นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ถ่ายภาพโครงสร้างกระดูกและฟัน ในบางกรณีสามารถใช้ในการถ่ายภาพเนื้อเยื่อบางชนิด เช่น สมอง กล้ามเนื้อ
รังสีเอกซ์ยังมีการใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น การตรวจสอบรูรั่วหรือรอยร้าวภายในเนื้อโลหะ การตรวจสอบสิ่งแปลกปลอม หรืออาวุธในกระเป๋าเดินทาง โดยผู้ตรวจไม่ต้องเปิดกระเป๋า รังสีเอกซ์ยังมีประโยชน์ในด้านการวิเคราะห์โครงสร้างผลึกของสสารและชนิดของธาตุหรือสารประกอบต่าง ๆ
ถ่ายภาพด้วยรังสีเอกซ์จะมองเห็นกระดูกเป็นสีขาว เพราะรังสีเอกซ์ไม่ผ่านโครงกระดูก จึงไม่เกิดปฏิกิริยาบนฟิล์ม แต่เนื้อเยื่อยอมให้รังสีเอกซ์ผ่านได้ดี และเข้าไปทำปฏิกิริยากับฟิล์ม จึงเกิดเป็นรอยดำบนฟิล์มถ่ายภาพรังสีเอกซ์นั้น
พบรังสีเอกซ์ ถูกค้นพบเมื่อ พ.ศ. สองสี่สามแปด โดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันชื่อ วิลเฮล์ม คอนราด เรินท์เกน เขาค้นพบรังสีนี้โดยบังเอิญในขณะที่ทำการทดลองเกี่ยวกับรังสีแคโทดในห้องมืด เขาสังเกตว่าแร่แบเรียมแพลทิโนไซยาไนด์เกิดเรืองแสงขึ้น ทำให้คิดว่าจะต้องมีรังสีบางอย่างเกิดขึ้นจากหลอดรังสีแคโทดและมีอำนาจทะลุผ่านสูง จนสามารถผ่านผนังหลอดแคโทดไปยังก้อนแร่ได้ เรินท์เกนจึงเรียกรังสีนี้ว่ารังสีเอกซ์
อย่างรังสีเอ็กซ์ การเอกซเรย์ฟัน การถ่ายภาพรังสีส่วนตัดอาศัยคอมพิวเตอร์หรือซีทีของร่างกายเพื่อวินิจฉัยทางการแพทย์ เป็นต้น
แต่ว่าขาวมาก ไม่ได้เลยตรงนี้เลยเยอะเดี๋ยวมัน